การใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะ นี่ก็เป็นอากาศที่หิมะตก พวกเราก็มีหน้าที่ไปทำงานนะคะ เพื่อรับผิดชอบชีวิตตนเอง ถึงแม้จะมีแฟนฝรั่งก็ตามแต่พวกเราก็ไม่เคยที่จะหยุดนิ่งนะคะ อะไรที่ทำได้ก็ทำนะคะ คือมีหน้าที่รับผิดชอบการงาน ปูเป้ก็ไปทำความสะอาดนะคะ หลังจากเลิกงานแล้วก็กำลังขับรถนะคะกลับบ้านในถนนหนทางที่เต็มไปด้วยหิมะ หรือว่าสโนว์นั่นเอง หลายคนนะคะเลือกที่จะทำให้คนอื่นมีความสุข แต่บางคนก็มีลิมิตที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขอย่างเดียวสำหรับปูเป้แล้ว ปูเป้คิดว่าการที่เราทำให้คนอื่นมีความสุขนั้นเป็นเรื่องดี แต่เราก็อย่าลืมดูแลจิตใจดูแลสุขภาพตัวเองและความคิดนะคะ คนที่เราควรใส่ใจก็คือตัวเรามาที่หนึ่งนะคะ ถนนหนทางถึงแม้จะมีอุปสรรคมากมาย แต่ถ้าหากเรามีจิตใจที่แข็งแกร่งนะคะ ก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคหิมะหรือว่าปัญหาทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ เวลาเจอเรื่องราวอะไรก็ตามไม่ว่าจะฝนตกแดดออกหิมะตก ให้บอกกับตัวเองเสมอว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อากาศก็ดีขึ้น มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ นี่ก็เป็นรถโรยเกลือนะคะ ที่ตามท้องถนนเพื่อจะให้น้ำแข็งนะคะ มันละลายป้องกัน